I ain't ready to let go. I ain't ready to let go. I ain't ready to let go now. Ready to let go now. Ready to let go now.
สวัสดีครับผมช่างอ๊อดนะครับวันนี้ผมจะมาซ่อมตัวXiaomi Redmi Note 8 นะครับตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าเครื่องตกน้ำนะครับ มีการโทรเข้ามาแล้วเครื่องยังสั่นๆอยู่แต่ว่า ตัวหน้าจอไม่แสดงผลนะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับเมื่อกี้ลูกค้านะยืนดูอยู่หน้าร้านอันนี้ผม ได้ทำความสะอาดไปนะครับแต่ว่ามันยังไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวทำใหม่ นะครับอันนี้เดี๋ยวทำความสะอาดใหม่นะครับ ก็ตัวหน้าจอนะครับมีปัญหานะครับตัวนี้จากการเช็คเบื้องต้นนะครับก็คือชาร์จไฟเข้าอยู่นะครับ มีการโทรเข้ามายังได้ยินอยู่ โอเคเดี๋ยวมาลองจอหน้าจอดูนะครับอันนี้เป็นหน้าจอเดิมเนาะอันนี้เป็นหน้าจอเก่าเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ อันนี้ก็ได้ทำความสะอาดไปบ้างแล้วนะครับ โดนไม่ค่อยเยอะนะครับช่วงบอร์ดจะโดนช่วงข้างล่างกับตัวหน้าจอ ทำให้ตัวหน้าจอเนี่ยมันมีปัญหา เดี๋ยวลองชาร์จแบตดูนะครับ อันนี้เป็น USB Type C นะครับเดี๋ยวลองชาร์จดูก่อน โอเคอันนี้ชาร์จเข้าแล้วนะครับ2401อันนี้คือหน้าอาการหน้าจอมันคือมันจะเสียอยู่แล้วนะครับก็คือมาถึงผมหน้าจอ ดับเลยใช้ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ ทัดไปเองนะครับอันนี้จะใส่รหัสจนเครื่องล็อกต้องระวังนะครับพยายามพักหน้าจอหรือว่าปล่อยให้มันดับไปเลยเพราะว่าถ้าหน้าจอมันล็อกเนี่ยบางเครื่องอ่ะอย่าง ยกตัวอย่างอย่างเช่น iPhone นะครับถ้ามันล็อก1นาทีมันจะขยับไปเรื่อยๆจนไม่ให้ใช้เครื่องแล้วทีนี้มันต้องมาล้างเครื่องข้อมูลจะหายหมดนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องระวังในการใช้เครื่องนะครับถ้ามัน มีปัญหาตรงที่ว่ามันทัชไม่ไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามทำให้เครื่องมันดับไปเองนะครับ เครื่องที่โดนน้ำไม่ควรเอาไปแช่ถังข้าวสารนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัว IC พวกเนี้ยมันสามารถ เสียได้ง่ายเลย มันจะทำให้ตัว IC เนี่ยมันเสีย นะครับ ในส่วนของหน้าจอเดี๋ยวเรามาเทสจอใหม่ดูนะครับ จอผมสั่งมาจอตัวนี้จะไม่ใช่จอแท้นะครับ ได้คุยกับลูกค้าว่า ตัวนี้จะเป็นตัวงานเทียบนะครับ ตัวงานเทียบเลย อันนี้เสียงในร้านก็จะเสียงดังกันหน่อยนะครับ เพราะว่าของผมมันเป็นร้านที่ไม่ใช่ร้านอยู่ร้านเดียวนะครับ อยู่กันหลายร้านนะครับ ก็จะมีเสียงรบกวนเข้ามาบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยว ลองเทสหน้าจอใหม่ อันนี้จะเป็นตัวหน้าจอใหม่นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าชัวร์หรือเปล่า ถ้าชัวร์ก็เดี๋ยวลอกแล้วก็ประกอบเลย เพราะว่าผมได้ประเมินราคา คุยกับลูกค้าแล้ว ลูกค้าโอเคตกลงทำผมก็ จัดการทำการเปลี่ยนนะครับ แต่ว่า ก่อนที่จะเปลี่ยนผมจะลอง test ตัวระบบอื่น แต่ว่ามัน หลักการแล้วอ่ะเรา test ได้แค่หน้าจอนะครับ ส่วนระบบอื่นพวกกล้องพวกอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามีแจ้งมาว่ามันมัว แต่ก็ ไม่มีคราบน้ำเลยนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบเลย แล้วก็ ตัว หน้าจอเนี่ยมันก็เดี๋ยวเราใส่ให้ใหม่ โอเค เดี๋ยวผมทำการ แกะหน้าจอเก่านะครับ เดี๋ยวจะ ประกอบแล้วก็เทสให้ดูอีกทีนึง ครับ ก็ผมแกะหน้าจอออกแล้วครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอเก่านะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นหน้าจอใหม่นะครับ ซึ่งตัวสายแพรผมก็คิดว่ามัน เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ งานตัวนี้เป็นงานเทียบนะครับ ลักษณะแพรคล้ายๆกันเลยนะครับ สีน่าจะจืดกว่าหน่อยนึง รุ่นนี้งานแท้ผมหาไม่ได้นะครับ แท้ลอกอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้นี้เราได้ลองเทสจอชัวร์แล้ว เราก็ทำการประกอบเลย อันนี้ต้องทำความสะอาดจอเก่าก่อนนะ ทำความสะอาดเคสนะครับ อันนี้เรียกว่าเคสแล้วกัน เคสกลาง เอาคราบกาวเก่าออกนะครับ มันจะ ทำการติดหน้าจอใหม่ได้นานนะครับ หน้าจอเก่าอันนี้ก็หายไม่ได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นตะแกรง ก็เดี๋ยวทำความสะอาดสักหน่อยนึง เดี๋ยวเราติดจอตัวใหม่เลยนะครับนี่รอยกาวเลย นี่เครื่องนี้พรุ่งนี้ลูกค้ามารับตอนเที่ยงนะครับเดี๋ยว ผมลองเทสดูก่อนว่ามันมีอะไรเสียหายหรือเปล่า ถ้าจอเสียอย่างเดียวก็ เปลี่ยนแค่จอนะพอดีวันนี้งานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็เลย เปลี่ยนช้านิดนึง ว่าต้องมานั่งถ่ายด้วย นี่ห้างก็ปิดแล้วนะครับนี่ 3 ทุ่มนะครับ โอเค นี่ไปเร็วเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้ว โอเคเดี๋ยวใส่เลยประกอบเลย เพราะว่ามันต้องเทส หน้าจอ ซึ่งเดี๋ยวมาประกอบพรุ่งนี้มันจะไม่ทันนะ ประกอบไว้ให้กาวมันแห้งเลยแล้วก็เทสทุกระบบเลย นะครับโอเค เพราะว่าผมก็หิวข้าวแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็ปิดร้านแล้วนะครับ ปิดกันหมดแล้วห้างมืดแล้ว โอเค เดี๋ยว น่าจะเป็นน็อตแถวนี้นะ อันนี้ไม่น่าจะใช่ โอเค เนี่ยมันต้องประกอบและเทสเลยเดี๋ยวผม ติด รัดหนังยางไว้นะพรุ่งนี้ก็กาวแห้งเซ็ตตัวแน่นอนนะ 100% โอ้ยนี่น็อตของมัน โอเค เดี๋ยวเรามาเทสกันเลย เดี๋ยวนะจะกดโทรออกยังไงเนี่ย โอ้นี่ ก็เดี๋ยวจะเทสระบบอื่นนะครับว่ามันใช้งานได้ปกตินี้เซ็นเซอร์ตัดนะครับ โอเคนี่โทรเข้าเบอร์ผมนะครับ เดี๋ยวนี้ตั้งสั่นไว้นะ ฮัลโหลโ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 ล โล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 ไม่ใช้ได้นะครับลำโพงปกติอันนี้ก็ โทรเข้าโทรออกเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่ ก็ชาร์จเข้าปกตินะครับมีขึ้น fast charge 1.4 ประมาณ 1.4 แอมป์กว่าครับประมาณแอมป์กว่า เพราะว่าแบตใกล้จะเต็มแล้วมันชาร์จไม่ถึง2นะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องนะครับ กล้องทุกตัวที่ผมแกะออกนะครับตัวนี้ก็ ทำงานปกตินะครับ ส่วนกล้องหน้าก็ ประมาณนี้นะครับ ใช้ได้ทุกฟังก์ชันนะครับก็เปลี่ยนแต่หน้าจออย่างเดียวนะครับ โอเคอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมติดฝาหลังเลย ฝาหลังแกะออกมาก็ไม่มีรอยไม่มีอะไรนะครับ ปกติเดี๋ยวเขียนวอยแล้วก็ ประกอบเดี๋ยวอัดทิ้งไว้นะครับพรุ่งนี้ลูกค้ามารับก็แกะหนังยางแล้วก็ทำความสะอาดก็ได้เลย วันนี้วันที่ 19 ครับเดือน 10 โอเค ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ตกน้ำนะครับมันก็ เสียแค่จออย่างเดียว ก็เปลี่ยนแค่จอนะครับผม ไม่ได้แจ้งอาการอื่นเพิ่มเติมมันใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับอันนี้ก็คิดแค่ราคาหน้าจอนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่จะมาซ่อมก็ inbox เข้ามาถามตามเพจได้เลยนะครับหรือก็ ถ้าด่วนเลยก็โทรมานะครับเพราะส่วนใหญ่ผม ไม่ค่อย ส่วนใหญ่ผม ไม่ค่อย คือตอบช้านะครับเวลางาน ก็เวลางานนะผมจะตอบช้าแต่ว่าเวลา ถ้าผมว่างเนี่ยจะตอบส่วนใหญ่จะแบบหลัง หลังจากปิดร้านนะครับ จะตอบทันทีเลย เครื่องไว้ก่อน อันนี้หน้าจอเก่า ก็มีประมาณนี้นะครับ การเปลี่ยนจอ Redmi Note 8 ผมก็เปลี่ยนแล้วก็ลูกค้าก็ได้ข้อมูลอยู่ครบเลยนะครับ อันนี้ข้อมูลอยู่ครบอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ส่วนราคาก็ inbox เข้ามาถามกันได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ